ครับพี่น้องป้องปายสุขุสุคนครับผม มาอีกแล้วเสียงเจ้าเจ้าครับผมบักว่าใหญ่ ชาแนล วันนี้เราจะไปเก็บหมากหลอดกันครับผมหลอดเป็นไงไปเบิ้งพี่น้องไป นี่แหละครับเฮาก็มาฮอดแล้วพี่น้อง มาฮอดต้นมันแล้วป๊าดดกเป็นหยังเว้ย พู้นล่ะหมากแดงจึ้งครึ่งนู่นนำพี่น้อง เต็มคาต้นอยู่มึงแหน่มึงแหน่มึงแหน่ ป๊าดผู้ใดอยากได้เด้อพี่น้องเด้อนี่ แต่ของบ่เคยกินนะพี่น้องครั้งแรกที่ได้กินหมากหลอดบักหลอดนี่เขาเอิ้นว่าบักหลอดนี่แหละครับพี่น้อง นี่แหละครับว่าเขาว่าบักหลอดบักหลอดนี่บักหลอดหรือบักสลอดบุเนี่ย อมเปรี้ยวอมหวานครับผม นี่แหละหน่วยมันก็เป็นประมาณนี้แหละครับเต็มต้นอยู่นี่เบิ่งพี่น้อง เบิ่งไป มันกำลังสิ เนี่ยหมากสีเหลืองแน่หมากสีแดงแน่เนี่ยเต็มอยู่เนี่ยเบิ่งอะงามบ่พี่น้องบ่ล่ะ เออเต็มเอาเนี่ยว่าพี่น้องเบิ่งเนี่ย เออ บ่กินจักเที่ยเอาเบิ่งอีน้อยกินคาต้น <laughs> เบิ่งอีน้อยคากินคาต้นซุพี่น้องเบิ่ง เออบ่ล่ะเบิ่งเบิ่งมันกินเบิ่งเออเบิ่งบ่ล่ะ กินคาต้นเลยพี่น้องเอ้ยเบิ่ง แซ่บคักเพิ่นน่ะพี่น้อง เบิ่ง เอ้ยสูงบ่สูงบ่ต้นบ่สูงปานใดพี่น้องยืนกินได้สบายพุ่นล่ะเต็มคาต้นเบิ่งมันกิน <laughs> โอ้แซ่บ กินได้คาต้นพี่น้องบ่ว่านู่นเอาสู้กันกินสู้ ว่ากันไป เอาพี่น้องเบิ่งผม รีวิวให้เบิ่งว่าต้นมันเป็นแบบมาใดจั่งใดแบบใดเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งไป เบิ่งเบิ่งกินให้พี่น้องเบิ่งดูมันแซ่บส่ำใดเอาเบิ่งเร็วๆ กินหลายกินอ่ะงาบพู้นล่ะพี่น้อง <laughs> กินคาต้นพี่น้องเอ้ยเบิ่งแหน่เปียง มันดกคักหลายเบิ่งแหน่เบิ่งแหน่เอาเอายื้อเอากินเอากิน กินลงไปเอางับแม่ งับแม่ กินคาต้นพี่น้องกินคาต้นเลย พู้นล่ะ เอ้ยมันม่วนพี่น้องเบิ่งแหน่ เต็มดกคาต้นอยู่เอออย่าพลาด เอาล่ะพี่น้องเอาเบิ่งถ่ายเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ได้แล้วครับ บักหลอด เอามากินบักหลอดแน่ครับผม อมเปรี้ยวอมหวาน แต่ก็หวาน หวานจนมาก แซ่บอยู่ครับ คำใหญ่ๆ ครับผม ครับ แซ่บพี่น้องเนาะ มัน โอ้ สุดยอดพี่น้อง ครับผม จั่งใดก็อย่าลืมนะพี่น้องนะ มื้อนี้พาพี่น้องมากินบักหลอดในเกาหลีครับผม เดี๋ยวผมสิพาพี่น้องไปกินอีหยังที่บ่เคยกินอีกหลายๆ อย่าง ก็สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ผมครับ แวร์ชาแนล คลิปนี้ จั่งใดก็ลืมกดกระดิ่ง กระดิ่ง เพื่อบ่ให้พลาดคลิปต่อไปผม ฝากติดตามด้วยนะครับผม บ๊ายบาย แวร์ชาแนล